ป้าชุดใหม่บักยางงามเลยแบบ เอองามงามงาม งามไม่ดี
เตี้ยโพดแหม
เออแม่เธอต้องใส่สูงๆกว่านี้
สั้นโพด
มันยาวโพดกับบอกว่า
ไว้นี่แม่สั้นโพด
อ๋อบอก งามอยู่งามอยู่โอ้สวยสวยสวยแม่เจิมให้แล้ว สวัสดีครับ เจอกัน20นะครับเด้อขอบคุณแม่โอครับ แจ็คกี้ทักทายอู้พี่น้องงามงามกันนะ เจอกันนะครับ <laughs> เจอกัน20ครับ ไหนหันหน้ามาดูหน้าหวานตรงไหน โอ้หวานจริงๆเลย หน้าหวานมาก
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ
เออป๊าด ขอบคุณครับ ชุดไหม
เสือป้าบังละ
เออไปไปเห็นว่าขอบคุณครับแต่เงินเลยไปเลย น้องก็สวยกัน เดินทางต่อนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ บอกแล้วว่าย่ามออกฉากออกเร็วๆเห็นบอกเขาแจกเงินเจ้าของกับอะไรน้ำเขา บักพระเอกแหลมเกือบบ่ท่านแล้ว ไม่มันบ่ท่านกระแซงออกก่อนออกความมูกัน
ออกนาวาน
แม่โกหกหรือเปล่า
ขอบคุณติ๊บจากพี่
นั่นขอบคุณที่แต่พี่เจมบอลมาสั่งเข้ามาทั้งหลัง เออ ไปแล้วครับ เราจะเดินทางต่อศรีสะเกษ อำเภอเมืองเราจะไปกินก๋วยจั๊บศรีสะเกษ ไกลแล้วเนาะ แม่น อำเภอเมืองเลย
ไปครับพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง
เจอกันศรีสะเกษนะครับบ๊ายบายอุ้ยมาเจอยาหยีพอดีเลย
ขอบคุณพระเอกเกมบอล
มานบอยาหยีมือนี่ พอได้ค่ะ นิดนึงของยาหยีนี่เหมือน
เกมบอลครับ
นิดนึงของยาหยีนี่เท่ากับยายวึงไหม ได้บอกว่ามือนี่ประมาณเลยเดี๋ยว1,700นึงว่าแต่ บ่ ว่ามันยังควักเอากระเด็นวะ พระเอก ลุงเพชรพอมีป่ะอ๋อขอบคุณพระเอกเจมส์บอลเหรอ
ขอบคุณพระเอกเกมบอล
ขอบไปเรื่อยๆบ่เกิน26 มิถุนา เสือหลุด
มาเลย ลำคาญ
มาเลยบ่มีดอก